เรื่องของ เพราะกุญแจใจนี้ เขาเรียกว่าสามารถไขทุกอย่างในชีวิตคุณรวมทั้ง ไขสิ่งที่ปลดล็อกหรือติดอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งในตัวคุณก็มีเหมือนกันก็ไขได้เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าเราหาเจอไหมหรือเราวางฝากไว้กับใครไหมหรือเรา ไม่เคยกลับไปมองมันนี่คือหลายประเด็นซึ่งเป็นคำถาม self coach นะคะให้ลองกลับไปถามตัวท่านเองว่าเอ๊ะเราเจอไหมกุญแจตรงนี้นะคะที่มันเอาไว้ไขตัวเราเอาไว้ไขบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเรานะคะนี่คือสิ่งที่เรียกว่าลองถามท่านฟังก่อนเราจะเข้าก็เรียกว่า มาฟัง3กุญแจใจว่าจะไขตัวตนคุณได้อย่างไรนะคะโอเคครั้งแรกนะคะในกุญแจดอกแรกนะคะที่เราจะเข้าไปกันนะคะในกุญแจดอกแรกเนี่ยเราไปดูว่ากุญแจดอกแรกเนี่ยคืออะไร คือสิ่งที่คุณกลับเข้ามาฟังเสียงหัวใจของคุณอันนี้ต่างหากที่สำคัญที่สุด คุณเคยไหมเคยฟังเสียงที่หัวใจคุณบอกหรือสิ่งที่ร่างกายคุณบอกเตือนคุณหลายๆเรื่องหลายๆราวแล้วคุณลืมอาจจะลืมด้วยความที่ไม่สนใจยุ่งละเลยหรือ ไม่ได้เห็นคุณค่าอันนี้มันมีหลายเหตุผลหลายบริบทต้องอยู่ที่ว่าคุณทำอยู่บริบทไหนต่างหากนะคะแต่สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ได้สนใจเมื่อเราไม่สนใจร่างกายหรือหัวใจเราจะบอกเราจนกระทั่งถึงจุดๆหนึ่ง ที่เขาบอกว่าไม่บอกละปล่อยมันไปเลยปล่อยให้เจออะไรบางอย่างที่มันเจอกระแทกแรงๆหรือไปเจอบางสิ่งอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็นฉันทำไมฉันโดนอีกแล้วเราจะเจอภาวะอย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่หลายๆอย่างในหัวใจคุณรวมทั้งร่างกายของคุณได้กระซิบกระซาบบอกคุณไปเรียบร้อยแล้วแต่คุณไม่ได้ฟังนะคะดังนั้นในเหตุการณ์ถ้าเกิดขึ้นตรงนั้นก็ให้รู้ว่าอ๋อเขาบอกคุณแล้ว สิ่งที่เหลือคือคุณต้องกลับเข้ามาเดินทางเข้ามาในภายในหาดูว่า อะไรที่เขาบอกคุณอะไรที่เขาได้สื่อสารบอกคุณแล้วว่าตรงนี้นะให้ระวังตรงนี้นะควรทำตรงนี้ควรจะเริ่มก้าวออกอะไรก็ได้นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ากลับเข้ามาฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะยกตัวอย่างเช่น อันหนึ่งที่เห็นง่ายๆเลยเรื่องสุขภาพนะคะคำว่าเสียงหัวใจดิฉันหมายรวมถึงเสียงทั้งอายตนะทั้ง6รวมทั้งใจคือ6นะคะมีหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะสิ่งที่เป็นสุขภาพหลายๆอย่างที่เรามักจะเจอมักจะสังเกตหรือมักจะไปหาหมอเมื่อมีเหตุการณ์ หรือมีอาการที่เกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่าการสำคัญแสดงออกมาบอกมาแล้วอาการโชว์แล้วนั่นคือสิ่งที่บอกคุณบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้บอกคุณว่ามันเป็นตั้งนานแล้ว ยกตัวอย่างพวกที่คอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรมจริงๆเขาบอกการปวดเมื่อยบอกความเจ็บปวดบางอย่างแต่คุณลืมฟังหรือคุณยุ่งมากเกินไปหรือคุณไม่มีเวลานะคะสิ่งทุกอย่างจะสะสมเมื่อถึงจุดๆหนึ่งเมื่อเขาไม่ไหวกล้ามเนื้อไม่ไหวเกร็งจนไม่ไหวเขาก็แสดงออกมาเป็นเรื่องของการเจ็บปวดมากๆจนต้องไปหาหมอทำกายภาพหรืออะไรหลายอย่างที่ร่างกายสื่อบอกเรานะคะนี่คือสิ่งที่เป็นรูปธรรมเป็นร่างกายจะเห็น ง่ายกว่าสิ่งที่ เรียกว่านามธรรมซึ่งมันอยู่ลึกมากๆนะคะมันอยู่ลึกแล้วก็มันอยู่ในสิ่งที่มีอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งด้วยเพราะมีอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราไม่ได้สังเกตนะคะเพราะมันอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งใต้ภูเขาน้ำแข็งของเรามีอะไรมันมีทั้งเรื่องของความเชื่อความศรัทธาความ เขาเรียกว่า ความคาดหวังสิ่งที่เป็นประสบการณ์สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าความทัศนคติค่านิยมต่างๆมากมายมันปรับอยู่ในเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูเขาน้ำแข็งของคุณซึ่งดิฉันจะบอกให้ทุกคนมีนะคะไม่เว้นแต่แม้ดิฉันหรือทุกคนมีแต่อยู่ที่ว่าคุณหาเจอไหมถ้าคุณหาเจอแล้วคุณใช้มันอย่างไรดิฉันเขียนหนังสือนี้นะคะเดี๋ยวจะโชว์ดูนะคะ นี่แต่นี่คือรูปภูเขาจริงๆแล้วมันรูปแบบนี้นะ มันรูปแบบนี้นะคะแต่เมื่อคุณรู้จักตัวตนของคุณคุณจะพลิกกลับมาเป็นรูปนี้นะคะนี่คือหนังสือดิฉันเล่มที่5นะคะการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตอิสระดิฉันเขียนไว้เล่มนี้จะเป็นตัวที่พลิก จากภูเขาน้ำแข็งที่มันอยู่แบบนี้ นะคะแล้วให้มาเป็นแบบนี้นะคะเมื่อคุณพลิกได้คุณจะมีพื้นที่อีกมากมายนะคะในการ working หรือในการทำงานซึ่งคือศักยภาพคุณอยู่ประมาณ 97% เยอะมากนะคะดังนั้นเรามาดูเรามาเดินทางกันนะคะว่าเอ๊ะจะทำยังไงในการที่เราจะยกหรือพลิกหรือขยับภูเขาน้ำแข็งของเราให้มันขยับนะคะข้อที่1เลยค่ะฟังเสียงหัวใจคุณเมื่อคุณฟังจริงๆคุณได้สัมผัสสิ่งบางอย่างสัมผัสถึงความละเอียดอ่อนของใจสัมผัสถึงสิ่งที่หัวใจเขาคอยเตือนคุณนะคะอันนี้ ทุกคนสามารถทำได้ทุกคนสามารถ รู้ได้แค่เพียงคุณสังเกตนะคะนั่น keyword ดัชนีสำคัญการสังเกตให้คุณสังเกตให้เจอว่าเขาบอกอะไรคุณ ถ้าคุณสังเกตเจอแล้วคุณรู้ว่าเป็นการเตือนภัยรู้ว่าเป็นการบอกกล่าวว่าให้เราคุณเตรียมตัวคุณจะสามารถอยู่ในโลกที่มีการหมุนเวียนหรือเปลี่ยนหรืออยู่ในโลกที่ต้องสลับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆอย่างสบายใจและมีความสุขนะคะนี่คือกฎข้อที่1ของเขาเรียกว่าการฟังเสียงภายในของคุณนะคะเรามาฟังเสียงเรามาฟังเขาเรียกว่ากุญแจใจอันที่สองกุญแจใจอันที่สองคืออะไรกุญแจใจที่สองก็คือ การเปิดใจนะคะแล้วการเปิดใจรับมิตรภาพใหม่ๆการเปิดใจรับเพื่อนใหม่ๆที่เป็นกัลยาณมิตรแต่ก่อนจะถึงขั้นนั้นเราก็ต้องรีเช็คว่าเอ๊ะกัลยาณมิตรคนนั้นเป็นเพื่อนที่ดีไหมหรือบุคคลคนนั้นเป็นคนที่วางใจได้ไหมหรือบุคคลนั้นเป็นท่านที่เราสามารถ พูดคุยหรือแบ่งปันเรื่องราวต่างๆหรือกัลยาณมิตรท่านนั้นเป็นคนที่นำพาให้เราสามารถยกระดับตัวเองนะคะยกระดับจิตวิญญาณยกระดับความรู้หรือยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นเพื่อจะเดินทางเข้าสู่เป้าหมายของชีวิตเพื่อค้นสู่ปณิธานต่างๆนะคะนี่คือการที่คุณต้องเปิดใจรับเพราะถ้าคุณไม่เปิดใจรับ บางครั้งสิ่งที่คุณรู้มันตัน มันไม่สามารถไปต่อได้แต่ถ้าคุณเปิดรับกัลยาณมิตรหรือเพื่อนใหม่หรือใครก็ได้อาจจะเป็นลุงป้าน้าอาหรือใครก็ได้ที่มีความเป็นกัลยาณมิตร7นะคะดิฉันเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ 11 เคล็ดลับทะยานสู่ความมั่งคั่งในยุค Next Normal มีกัลยาณมิตร7มีวิธีการเช็คเพื่อนแท้4ประการ ในหลักคำสอนพระองค์ว่ามีลักษณะแบบไหนดังนั้นให้คุณไปศึกษานะคะดูว่าเราจะค้นหาเพื่อนแบบนั้นได้อย่างไรนะคะการค้นพบเพื่อนแท้และกัลยาณมิตรคือทรัพย์สินที่ทรงคุณค่าและดีมากๆนะคะทรัพย์สินตรงนี้หาค่าไม่ได้แล้วซื้อด้วยเงินไม่ได้ต้องซื้อช่วยหัวใจของคุณในการซื้อเท่านั้นจึงจะซื้อได้นะคะแล้วในทางกลับกันเมื่อคุณต้องการหาคุณก็ต้องเป็นบุคคลนั้นเช่นเดียวกันคุณจะต้องมีลักษณะของกัลยาณมิตร7มีลักษณะแบบนั้นนะคะเพื่อที่คุณจะได้เจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรให้คุณเช่นเดียวกันเพราะว่าคำว่ากัลยาณมิตรหรือเพื่อนแท้ไม่สามารถซื้อได้เงินตรามันซื้อด้วยหัวใจเท่านั้นและหัวใจแห่งความเป็นเพื่อนหัวใจของความหวังดีและปรารถนาดีนี่คือการสื่อสารที่ทรงพลังซึ่งอริสโตเติลได้กล่าวไว้ว่าการสื่อสารที่ทรงพลังหรือการพูดที่เขาเรียกว่าเป็น deep conversation หรือเป็นการสนทนาที่ดีที่สุดและยั่งยืนคือการพูดหรือการให้หรือการมอบสิ่งที่เป็นความปรารถนาดีจากในใจของเราออกไปอันนี้ค่ะมันจะยั่งยืนและมันคงอยู่นานเพราะคนฟังหรือคนที่สัมผัสด้วยเขารู้แน่นอนแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาสามารถรับรู้ถึงความตั้งใจและเจตนาดีของคุณนะคะนี่ไม่นับถึง vibration อื่นๆที่เป็นคลื่นที่ออกจากตัวคุณก็สามารถสั่งจูนกับสิ่งต่างๆได้ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะคะการเปิดใจเป็นวิธีเทคนิคง่ายๆ basic ที่เมื่อคุณทำคุณจะสามารถจูนบางอย่างกับสิ่งที่ธรรมชาติให้มาจูนบางอย่างกับสิ่งที่จักรวาลให้มาอย่างไม่น่าเชื่อนะคะเหมือนนี้ฉันไปสอนที่ Stenden Thailand นะคะ Thai Stenden University นะคะก็ได้เจอได้พบได้คำแนะนำจากน้องชายที่น่ารักน้องก๊อตนะคะซึ่งก็ได้ให้นี้มานะคะแล้วก็มีของขวัญอีกหลายชิ้นนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าโยงใยด้วยกันแม้เราคุยกันน้อยมากแต่สิ่งที่เรารู้คือความปรารถนาดีและความมุ่งหวังในสิ่งที่ดีความมอบให้แต่สิ่งที่ดีร่วมกันและเรามีการเดินทางเป้าหมายในการทำงานเพื่อยังประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเหมือนกันต่อโลกใบนี้เหมือนกันมันทำให้สามารถจูนกันได้เพราะตัวที่เราอยากทำหรือเรามุ่งหวังที่ทำให้คนอื่น ทำให้โลกใบนี้เหมือนกันนะคะนี้ไปก็ได้ไปสอนซึ่งเป็นพลังที่งดงามมากๆแล้วมีความเขาเรียกว่ามีความอิ่มเอมและมีความที่เขาเรียกว่าธรรมชาติหรือธรรมะจัดสรรจริงๆที่ทำให้ได้เจอบางอย่างที่เป็นความลับที่ไขใจบางอย่างนะคะได้ ออกมาเรียบร้อยนะคะนี่เป็นสิ่งที่น่ารักมากๆนะคะได้พบเพื่อนฝรั่งได้พบเพื่อนที่เป็นต่างชาติหลายๆประเทศนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยไปอยู่ประเทศชาติอื่นนะคะได้เจอกันเป็นการเรียนรู้ที่งดงามและทรงพลังมากๆนะคะ อันที่สามเป็นตัวที่ล้อกันตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่2และข้อที่3 3ข้อนี้ล้อกันคือความศรัทธาความศรัทธาตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ประตูใจของคุณเปิดความศรัทธาจะทำให้คุณสามารถเปิดรับเรียนรู้และสามารถที่จะรับอะไรใหม่ๆซึ่งบางครั้งคุณก็ไม่แน่ใจบางครั้งคุณก็เอ๊ะใช่หรือเปล่านะคะ ให้มีความศรัทธาในสิ่งที่เป็นความดี เพราะว่าความศรัทธาตรงนี้จะทำให้หัวใจของคุณละเอียดอ่อนขึ้น จะทำให้คุณสามารถเดินทางได้ไกล จะทำให้คุณสามารถที่จะสามารถเชื่อโดยที่ยังไม่เห็น นี่คือสิ่งที่ในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่าคนที่โชคดีที่สุดคือคนที่เชื่อโดยที่ยังไม่ได้เห็นไม่ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ตรงนี้อาจจะมีความหมิ่นเหม่ระหว่างเอ๊ะหลงไปหรือเปล่าหรือใช่ไหมหรือ งมงายหรือเปล่า ตรงนี้ในความเชื่อความศรัทธานี้มันจะมีแฝงอยู่ด้วยความที่เขาเรียกว่ามีปัญญาหรือมีสติ ถ้าคุณมีการฝึกสติ คุณทุกคนมีปัญญาแน่นอนดิฉัน confirm คุณใช้สิ่งนี้ค่ะ ใช้ตัวสติเป็นตัวเช็ค ใช้ปัญญาในหัวใจคุณนะคะ ปัญญามีทั้งสมองหัวใจ และในร่างกายคุณเป็นปัญญาทั้งหมดนะคะ ปัญญานี้จะเป็นตัวถ้าปัญญาในหัวใจคุณจะเป็นคน recheck ว่าคนนี้ใช่ไหม คนนี้เชื่อได้ไหม คนนี้วางใจได้ไหม และระหว่างนี้เราก็ฝึกฝนโดยการฝึกสังเกตเขา ดูว่าเขาเป็นยังไง รวมทั้งตัวเราเป็นไง เข้ากันได้ไหม เคมีเข้ากันได้ไหม จักระเราจักระเขา หรือออร่าเรากับออร่าเขา matching กันไหม มันบอกได้นะคะ อันนี้จริงๆ ถ้าคุณมีความศรัทธาทุกอย่างจะถูกเปิดเผย ทุกอย่างจะถูกบอกออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งอันนี้นะคะ ดิฉันเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ ไปดูเล่มนี้ได้ พุทธจิตวิทยาประยุกต์กับคนยุค New Normal เนี่ยดิฉันเขียนไว้ในเรื่องของการเชื่อมบางอย่าง ที่จะทำให้คุณสามารถเชื่อมได้ด้วยแรงศรัทธาจะทำให้คุณเจอสิ่งต่างๆ รวมทั้งในเล่มที่3มีชีวิตอย่างใจไม่ต้องมีธนาคารก็มีการสร้างจินตนาการที่ทำให้คุณเชื่อมต่อได้เร็ว เชื่อมติดได้เร็ว ซึ่งสำคัญมากนะคะ ความศรัทธาสำคัญมากสำหรับการเริ่มต้นศรัทธาจะทำให้คุณได้เจอครูบาอาจารย์นะคะศรัทธาจะทำให้คุณสามารถเดินทางได้อย่างราบรื่นและง่ายดายขึ้นโดยที่มีสตินะคะเสมอนะคะ ซึ่งเหมือนกับองค์พระพุทธเจ้านะคะของเราจะมีสายศรัทธาสายปัญญาและสายวิริยะในสายศรัทธาพระพุทธองค์พุทธเจ้าของเราตรัสรู้เร็วมากเพราะสามารถเจริญธรรมแล้วมองเห็นบางอย่างได้เร็วเพราะแรงศรัทธามันแรงมากนะคะมันเป็นตัวร้ายอารมณ์เลยทำไมมันแรงศรัทธามันประกอบทั้งความคิด และหัวใจคู่กันแล้วกายจะเหลืออะไรเล่ากายก็ไปแน่นอนแต่ถ้าคุณมีความสงสัยอยู่นะคะหรือเหมือนสายพุทธเจ้าในสายวิริยะก็จะต้องสงสัยทำไมนู่นนี่นั่นเวลาที่หัวใจกับความคิดมันจะเจอกันหรือมันจะเดินทางไปทำงานด้วยกันมันก็จะช้าลงนะคะเพราะมันมีข้อสงสัยมีแต่คำถามนะคะดังนั้นให้ลองดูลองเลือกดูนะคะว่าช่วงไหนคุณจะใช้อะไรที่เป็นตัวร้ายเป็นศรัทธาที่นำพาคุณไปหรือช่วงไหนที่คุณจะใช้ ความรักกับความศรัทธาคู่คู่ไปหรือช่วงไหนที่ต้องมีสติเข้ามาคั่นแต่สติควรจะมีทุกครั้งนะคะแต่ตัวที่สติเนี่ยจะเป็นตัวรีเช็คคุณว่าสิ่งที่คุณศรัทธาเชื่อได้ไหม หรือจริงๆในบางเคสที่แบบคุณไม่ชัวร์จริงลองดูก่อน ถ้ามันไม่ได้มินเมต่อสิ่งที่ทำเขาเรียกว่าทำร้ายต่อชาติบ้านเมืองหรือทำร้ายต่อคนอื่นหรือทำร้ายทุกสรรพสิ่งลองดูค่ะ มันอาจจะมีอะไรดีอยู่บนตรงนั้นก็ได้มันอาจจะมีอะไรดีที่สามารถให้คุณไปต่อได้และที่สำคัญตรงนั้นที่เป็นกุญแจเพชรเลยนะคะคืออะไรรู้ไหมคะ คือความรักและความปรารถนาดีที่คุณตั้งใจทำเพื่อมวลรวมและเพื่อผู้อื่นและตัวเองนะคะตัวเองดิฉันขอรวมอยู่ด้วยเพราะมันจะได้มีกำลังใจแต่ผู้อื่นและสังคมนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณเปิดวาล์วหัวใจคุณแล้วก็ทำให้คุณก้าวข้ามออกจากจุดที่เขาเรียกว่า self actualization ในขั้นที่5ของมาสโลว์ไปสู่ self transcendence คือการที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่นะคะ เป็นอะไรที่คุณทำได้อย่างไม่น่าเชื่อเป็นความมหัศจรรย์เพราะตรง self transcendence ทำได้เหมือนซูเปอร์ฮีโร่แต่ยังมีความรับผิดชอบในการทำงานนะคะค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันใน คลิปอื่นๆแล้วก็เจอกันใน วันจันทร์นะคะเราเจอเรื่องราวต่างๆที่มอบเป็นประโยชน์แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆที่จะได้แบ่งปันและในวันศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะ